สวัสดีครับผมคือมาร์คซักเกอร์เบิร์กขวัญใจชาว Facebook นะครับและเรื่องที่ผมจะมาบ่นในวันนี้นะคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาคมแคสเกมบน YouTube แห่งประเทศไทยโดยตรงนะครับซึ่งการใช้งานส่วนมากของพวกเขาเนี่ยก็จะมีเอาไว้แชร์คลิปที่ตนเอง cast และถามปัญหาบางข้อที่นัก caster ใหม่ๆค้นหาไม่ได้นะครับนะซึ่งคลิปส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับความสนใจเพราะไม่อยากให้ channel คนอื่นดังกว่า channel เราเองนะครับนะแล้วพวกที่เห็นคนล้มและชอบเหยียบซ้ำเนี่ยคือมันต้องการอะไรจากสังคมครับไอ้พวกเสือกไอ้พวกพ่องตัวเย็นไอ้พวกพ่องมึงให้พีหมด
พ่อมึงตายนั่นแหละ แหมอ้อมค้อมจริงๆเลยเอาต่อต่อ
แล้วเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพวกที่ชอบฝากให้คนอื่นกดซับให้ channel ตัวเองโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยด้วยนะครับนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้คนรอบข้างได้เกิดความรำคาญแบบบอกไม่ถูกนะครับนะประมาณว่าเห็นประมาณว่าเป็นนิทานเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะพูดถึงนิทานที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองมีพระราชาองค์หนึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาขี่ม้าขาวตัวดำสนิทวิ่งลุยโคลนฝุ่นตลบจุดมุ่งหมายเพื่อไปปราบโจรผู้บริสุทธิ์พอเจอโจรผู้บริสุทธิ์ก็ควักมีดสั้นยาวหนึ่งวาเศษยิงออกเป็นหนึ่งนัดปั้งปั้งปั้งโจรตกใจเล็กน้อยถึงมากที่สุดเป็นโชคดีของโจรผู้นั้นที่กระสุนฝังเข้าไปในหัวและหนีรอดไปได้แต่ไม่วายโจรผู้นั้นก็ต้องตายเพราะโดนทหารติดอาวุธมีดทั้งตัวยิงตายด้วยระเบิดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันก็เปรียบเสมือนอันคนเราไม่ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวาสภัยพิฆาตเข็ญฆ่าไม่อาสัญแต่เมื่อถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวันโดนระเบิดปายังเสือกตายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องการอะไรจากสมาคมนี้นะครับนะอาจจะหยาบคายไปบ้างก็ขอโทษครับนะ
ไอ้เหี้ย กูฟังไม่ทัน นี่มึงจะรีบแรปไปไหนเนี่ยฮะ